ในถ้ำเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุภูสุคนมื้อนี้ก็มาพอกับยายสากับตาจ้อยอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้มา วัดบ้านถ้ำ โอ้ยข่อยก็บ่เมื่อยไปได้ดอกฟังเสียงรถ
หอบแล้ว
<laughs> สุดนั้นมากับตาจ้อยกับมื้อนี้ก็มากับตาจ้อยกับครอบครัวกับน้องเนาะพี่น้อง
กรุณาอย่านั่งเซาเมียเพิ่นว่า
เอา ยืนได้แม่นบ่
เนี่ยยืนได้
โอ้ยพี่น้องงามคักบ่
บ่ตายตายค่อยไปฮอดบ่นี่ โอ้ยไม่ได้ไม่จะจะไปฮอดที่สองที่สามที่เขาว่าบ่ นี่หกจุดมาสั่นว่าจุดแรกก็ไปบ่ทันได้ฮอดอยู่
ไปยางยายยาง ถ้าอามีกับอาลี่เพิ่นอยากมาเที่ยวคักหม้องนี้
โอ้ย
ไปไปยาง ยางน้ำกลนกันคือเมืองเมานี่
ห่วย บันไดมันสิพังได้อีขึ้นแฮงหลาย
<laughs> มามาพี่น้องมื้อนี้ตรุษจีนพากันมาเที่ยววัด สวยสวยเบิ่งในพี่น้อง
เอาเพิ่นบ่เย็น เอานี่ละ มันบ่โดน
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย มันเป็นอะไร
ยกที่หนึ่ง
แมง
ตาจ้อยห่วย ไหนอีหนึ่งหัวขวดฮะ
โอ้ยด้าน
อุ้ยเนี่ย
ด้านหนึ่ง
งานที่หนึ่งผ่านไป
มันยก
<laughs> ว่าสั่นบ่ ไปไปพี่น้อง วนนะ <laughs> ฮ่าฮ่าสันเคสว่า หลานสาว
สองห้าโอ้คำสั่งถึงข้อสอสองห้าสามแปด เลอะเลอะ เขาว่าจะได้แปดขวบนี่กัน
อันนี้คือปากมังกรพี่น้อง
เมืองลับแล ไป เมืองลับแล
อันนี้
คิดดีพูดดีทำดีอยู่ในสถาน ที่ดีๆ
จ้าที่ดีอยู่
โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ผู้ใดมากก็ขอแต่สามตัวสามตัว
ก็มาขอพรนี่ล่ะ เน้นเน้น